สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศ อืม ต้องถอดแว่นตาดำ ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ถอดแมสเนาะ เดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาละ <laughs> ค่ะพี่น้องคะ ขณะนี้พี่น้องเข้ามารับชม Facebook Live กับพี่ดา เปลี่ยนระบอบ <laughs> อากาศขณะนี้นะคะสององศาเซลเซียสแต่ฟิลลบสี่นะคะ ยืนพูดตรงนี้ก็น้ำมูกไหลค่ะ <laughs> แต่ก็ ต้องมา Facebook Live กันนะคะคือมาถี่ได้เท่าไหร่ก็อยากมาล่ะค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็แสดงความยินดีกับน้อง เบญจาปันนะคะที่ ได้หลุดรอดลูกกรงออกมาแล้ว และก็ได้ข่าวมาว่าทนาย กำลังจะไปพูดคุยกับอานนท์เพนกวินแล้วก็ไม้แล้วก็หลายๆคนนะคะว่า เราได้ประกาศแล้วนะคะว่ามันเหี้ยมาก เราจะขอประกันมันนานเท่าไหร่กี่ครั้งยังไงนะคะมันไม่ได้สนใจมันไม่เคยจะให้เราได้ประกันดังนั้นก็เลยประกาศเลยค่ะว่ากูไม่ประกันแหละ แต่ว่ามึงก็จะต้องทำให้กูนี่ต้องได้ออกแน่นอนนะคะมึงยิ่งเหี้ยเท่าไหร่เนี่ยนะคะมันยิ่งจะเป็นกระแสที่เรียกว่า ประชาชนจะทนไม่ได้ นะคะ เราก็จะไปทลายคุกบาสตินละค่ะเอาละค่ะพี่น้องเข้ามากันแล้วนะคะขณะนี้เป็นเวลา เอ่อตีสี่ สี่สิบนาทีในประเทศไทยเป็นเวลาตีสี่สี่สิบนาทีนะคะส่วนในสหรัฐอเมริกาก็เป็นสี่โมงสี่สิบนาทีตอนเย็น ของวันศุกร์ ที่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าหรือสองพันยี่สิบในสหรัฐอเมริกานะคะก็ ขณะนี้ ในประเทศไทยก็เป็นวันเสาร์ที่สิบห้าแล้วนะคะใครนอนตื่นสายก็ไม่เป็นไรนะคะใครตื่นแล้วก็เข้ามาทักทายกันนะคะแต่ในช่วงที่พี่ดาเนี่ย ได้มีโอกาสได้ทำรายการคือมันต้องเช็คเวลานะคะให้พี่น้องเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาชมบ้าง เลยทำให้พี่ดาเนี่ย เลือกเวลามากไม่ได้อยู่ตรงไหนก็ทำมันตรงนั้นแหละนะคะพี่น้องค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่เราเข้ามาขานชื่อกันแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะช่วยกันแชร์คลิปพี่ดาไปด้วยนะคะว่าผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อพี่ดารุณีกฤตบุญญาลัยดาแดงเดือดดาเปลี่ยนระบอบดาประชาธิปไตย ดาแดงทั้งชาติคำว่าแดงทั้งชาตินั่นคือเลือดสีแดงของเราคือเลือดแห่งเสรีภาพเลือดของคนที่เกิดมาเนี่ยนะไม่เห็นว่าตอนเราเกิดเนี่ยมันมีกฎข้อไหนที่จะบังคับไม่ให้เราเกิดนะคะแต่พอเราเกิดมาอยู่ในประเทศเสงเคลงเนี่ยนะคะประเทศเอ่อประเทศไทยในกลาภายใต้กรงเล็บของปีศาจในคราบเทวดาเนี่ยนะคะเฮ้ย ทำไมมันมาบังคับเราสารพัดเรื่องนะคะ บังคับทุกอย่างจนกระทั่งบังคับให้เราต้องรักใครนะคะบังคับกลั่นแกล้งให้เราต้องไปเกลียดใครเออไอ้ควายเอาละค่ะ ก็ <laughs> เอาละค่ะ จังใสล่ะ ขออนุญาตใส่แว่นจักหน่อยเนาะเพื่อความสวยงาม <laughs> เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ ดำเนินรายการอย่างเป็นทางการก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศกราบสวัสดีค่ะพี่น้องราษฎรปลดแอก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราสู้มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ้ย หกสิบสาม เอ่อเมื่อกี้พี่ดาบอกกราบสวัสดีพี่น้องราษฎรปลดแอก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะไม่ใช่หกสิบห้าเราสู้มาตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแล้ววันนี้ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยนะคะ นั่นก็คือ อ่ะ ก่อนจะไปพูดนะคะสวัสดีทักทายให้ครบก่อนป้าแกนี่พอนึกอะไรได้ป้าแกก็จะพูดค่ะก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับคนไม่ว่าจะรุ่นพี่ดาไม่ว่าจะรุ่นกลางๆไม่ว่าจะรุ่นเยาวชนรุ่นใหญ่ แล้วจนกระทั่งถึงเยาวชนระดับมัธยมประถมนะคะที่วันนี้เราลุกขึ้นสู้แล้ว ระฆังแห่งการเปลี่ยนระบอบกำลังจะมาแล้วค่ะ สู้ๆเพื่อเสรีภาพเสมอภาคและพลาดอนภาพ เราเข้าใจตรงกัน ค่ะก็กราบสวัสดีดำเนินรายการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ก็อย่างที่บอกค่ะวันพฤหัส ของสดนะคะจะมาลงที่ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ว่าจะเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งนะคะพี่ดาก็เลยจะต้องนี่ค่ะลากรถประจำพระองค์เนี่ยนะคะออกมาซื้อแล้วต้องรีบซื้อก่อนค่ะ เพื่อว่าจะได้มาทำรายการทันเนื่องจากออกมาประมาณสี่โมงก็กะว่าในช่วงตีห้าพี่น้องก็ตื่นกันแล้ว ก็เลยจะบอกว่า เราก็จะมา ขานชื่อกันนะคะว่า สำหรับพี่ดาแล้วนะคะขออาสาเป็นหนึ่งสถานีของประชาชนปลดแอกนะคะ ที่จะรวบรวมมวลชนประชาชนคนทั้งประเทศที่กำลังเตรียมพร้อมกันใต้ดินนะคะวันนี้เราสู้มันบนดินยังไม่ได้มันมีกำลังอาวุธมันมีความเหี้ยมากมายนะคะเรายังสู้มันไม่ได้เราก็จะสู้มันเอาเอานี่ออกหน่อยเนาะเพื่อความสวยงามนะคะพี่น้อง ฮะเอาละใส่นิ้วนี้ไว้กันหาย <laughs> ค่ะ จะบอกว่าเมื่อเรายังสู้มันบนดินไม่ได้เราต้องเตรียมความพร้อมนั่นคือเราเตรียมความพร้อมใต้ดินค่ะ เตรียมความพร้อมใต้ดินวันวอเวลานอนนะคะระฆังแห่งการเปลี่ยนระบอบกำลังใกล้เข้ามาแล้วค่ะ นะคะ นี่ดาก่อนนะ เลื่อน สักหน่อยหนึ่งอืม ลบออกไปเพื่อความสวยงามเอาล่ะค่ะ พี่น้องคะพี่ดาคิดว่าเสียงน่าจะชัดเจนนะคะก็จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เออก็ ดีใจนะคะแต่ไม่พูดคำว่าแสดงความยินดีตั้งแต่วันเอ่อที่เมื่อวานนี้ที่น้องเบญจาปันได้ออกมานะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ได้พูด <laughs> พูดเอ่อเกริ่นไปว่าทนายของฝ่ายประชาธิปไตยก็ กำลังจะพิจารณาว่าจะเข้าไปพูดคุยกันกับพวกเราทุกคนนะคะว่า เราไม่เคยคิดอยากจะขอประกันมันอีกเพราะขอเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ให้ประกันตัวทั้งทั้งที่เราไม่ได้มีความผิดโคตรเหี้ยมากเลยค่ะพี่น้องพูดออกมาได้ยังไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น คำสั่งเหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่อะไรของมึง ยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นคือก็จะเป็นคำสั่งสั่งขังลืมขังยาวๆขังให้ป่วยขังให้อะไรโคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่างเงี้ยเหรอแต่สุดท้ายนะคะโดยกฎหมายแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะจับกุมคุมขังขนาดพวกมึงเหี้ยๆนะคะเป็นกปปสกบฏกบฏนะคะโดนตัดสินคดีแล้วมึงก็ยังให้ประกันตัวออกมาเพื่อที่จะสู้ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา โคตรพ่อโคตรแม่ประเทศคนเหี้ยศาลเหี้ย อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นในที่สุดมันก็ต้องปล่อยเราออกมานี่เราต้องฟ้องมันนะ เราน่าจะฟ้องมันได้นะคะกับการที่เอ่อกักขังหน่วงเหนี่ยวประชาชนทั้งทั้งที่ยังไม่เกิดการตัดสินคดีใช่ไหมคะก็ น้องเบญจาออกมาแต่ก่อนหน้าที่น้องเบญจาจะได้ออกมาเนี่ยก็ น้องลุงก็ได้ไปอ่านจดหมายของน้องเบญจาที่ ที่หน้าศาลนะคะว่า อ่าไม่ใช่ที่หน้าศาลสิคะรู้สึกจะไปชุมนุมกันที่ไหนสักแห่งนะคะบอกว่าน้องเบญจาก็เขียนจดหมายออกมาหา แล้วบอกว่ามึงอย่าทิ้งกูนะ ก็คือมันดูแล้ว มันก็จะใช้คำว่า ยังไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่นถูกไหมคะดังนั้นน้องเบญจาเขาก็จึงเขียนความรู้สึกออกมาแล้วทุกคนที่ได้ยิน แล้วก็น้องลุงอ่าน เราก็เศร้าเสียใจคับแค้นใจโกรธแค้นโคตรพ่อโคตรแม่มันมากนะคะแต่โอเคน้องเบญจาออกมาแล้วและในที่สุดก็จะได้ออกมาหมดทุกคนละค่ะแต่ว่าจะเวเวลาไหนก็ขึ้นอยู่กับความเหี้ยความหน้าด้านของศาลและความ เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นศาลเหี้ยไม่ใช่ศาลสถิตยุติธรรมถูกไหมคะดังนั้น ก่อนที่จะไปต่อนะคะกับเรื่องตรงนี้พี่ดาก็ขอร้องเพลงของพี่น้องนะคะ ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน นะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่พี่ดาขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนว่า วันนี้เราได้รู้แล้วค่ะว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้มันไม่มีหรอกค่ะเลือดสีหาอะไรนะคะเลือดทุกๆคนมนุษย์กรีดออกมาแล้วเลือดเป็นสีแดงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมึงก็เกิดมาวิธีการเดียวกันกับพวกกูเกิดเพราะฉะนั้นมึงจะว่าเลือดสีน้ำเงินเลือดสีเหี้ยอะไรเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ความจริงมันคือความตอแหลใช่ไหมคะพี่น้องดังนั้น วันนี้นะคะพี่น้องคะสัญญาณอย่างหนึ่งที่พี่ดาพูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่า สัญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศปฏิวัติประเทศไทยเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วเราซ่องสุมผู้คนใต้ดินนะคะเอาให้เหมาะเลยค่ะเพราะว่าวันนี้คิดดูสิคะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ที่ วชิราลงกรณ์ เดินทางออกนอกประเทศกลับไปกลับไปทางยุโรปจะไปอยู่สวิสจะไปอยู่เยอรมันจะไปอยู่ไหนก็เถอะนะคะ เราก็ได้ข่าวแล้วใช่ไหมคะว่า ให้ขนสมบัติด้วยภาษีของประชาชนด้วยเครื่องบินของประชาชนเติมน้ำมันจากภาษีของประชาชนมันขนไปทั้งหมดสิบสี่เที่ยวบิน แล้วที่ไม่รู้อีกล่ะคะเท่าไหร่ถูกไหมคะแต่ว่ามีข่าวมีรายละเอียดออกมาชัดเจนขนอะไรไปบ้างคะพี่น้องเฮ้ย อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ประเทศไหนในโลกนี้นะคะบ้านช่องห้องหับทุกอย่างเนี่ยนะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์มันเพียบพร้อมอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่ขนไปเนี่ย ถ้าไม่ declare ไม่บอกออกมาให้ประชาชนรู้ไม่ถ่ายทุกสิ่งอย่างที่ทำอย่างอย่างชนิดที่เรียกว่ากล้าบอกกับประชาชนว่าเอาอะไรไป กูก็ต้องสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่ามึงเอาสมบัติชาติไป มึงขนสมบัติพัสถานทุกอย่างไป เพื่อที่ว่า วันหนึ่งถ้าเกิดการสังหารประชาชนทำร้ายประชาชนในวันที่ประชาชนเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง วันนั้น มันก็จะต้องวิ่งขี้จุกตูดทุกคนทุกตัวนะคะทั้งองคาพยพเลยนะคะตั้งแต่สถาบันทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะจนกระทั่งถึงไอ้พวกไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยพวกเนี้ยนะคะมันจะต้องเกิดอาการ ขี้จุกตูดอ่านะคะวิ่งหนีออกนอกประเทศกันดังนั้นก็เลยต้องขนเออแล้วก็อย่างอีกบเงี้ยนะคะ อีกบก็ไปแล้วนะคะ เฮ้ยขนไปสามสิบกระเป๋าแต่ขนสามสิบกระเป๋าเนี่ยพี่ดาก็คิดว่าน่าจะขนเสื้อผ้าของใช้ที่แบบว่าอะไรนะคะนางแฟชั่นมากนะคะนางก็แต่งตัวน่ะนะคะคนที่แต่งตัวเวอร์วังอลังการเนี่ยก็ของเป็นสิบสิบกระเป๋าได้ค่ะเพราะว่าสมบัติที่ขนเนี่ยนะคะไม่ต้องขนหรอกไม่ใช่หน้าที่นะคะ เสด็จเตี่ยนะคะกับเสด็จเมีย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 ทั้งหลายในฮาเลมนะคะโม้ช่วยกันขนสนุกสนานอยู่แล้วค่ะเอาละค่ะ นี่คือสิ่งที่พี่ดาจะมาอัปเดตอีกอันหนึ่งนะคะว่าสัญญาณของการเปลี่ยนระบอบเนี่ยมันมาแล้วนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้าก่อนหน้านางอีกบจะไปนะคะก็เป็นวันเกิด เห็นไหมคะพี่น้องคะว่า อยู่ดีๆนะคะก็มีการส่งจดหมายให้ตำรวจให้ข้าราชการเนี่ยเข้าเฝ้าถวายเงินถวายพระพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีการเขียนด้วยนะคะว่าเงินเนี่ยนะทำเป็นแคชเชียร์เช็คมาพี่ดามีเกล็ดจะเล่าให้ฟังค่ะว่าในอดีตนะคะในประเทศไทยเนี่ยเวลาที่จัดงานกาลาดินเนอร์แล้วต้องเชิญเจ้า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 มาเนี่ยนะคะจากการที่มันก็มีคนนะคะหัวใส มันอยากมีรูปถ่ายนะคะเข้าไปถวายพระพร ถอนสายบัวอ่ะเดี๋ยวถอนสายบัวให้ดูนะคะค่อยถอนสายบัวสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็ย่างเขามา ย่างเขามาแล้วก็เฮ็ดจังซี่ค่ะ เขาเรียกว่าเอางานกระดกมือขึ้นไปให้เดี๋ยวกัน ถอนสายบัว กระดกมือเข้าไปนี่รับของนะคะต้องกระตึกขึ้นมานะคะ อย่างเงี้ยค่ะด้วยความว่าในอดีต เขาเรียกว่าค่านิยมในประเทศไทยเนี่ยมีรูปพวกนี้เนี่ยนะคะไปตั้งไว้ในบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไม้กันหมาได้ เฮ้ยมันมีคนนะคะ จะถวายเงินเท่าไหร่ก็เขียนเช็ค เขียนเช็คส่วนตัวก็ ถวายใครนะโดยเสด็จพระราชกุศลต้องมีคำว่าตามพระราชอัธยาศัยต่อท้ายด้วยนะ และยังไง พอเอาไปให้ปุ๊บถอนสายบัวเอาไปให้ปุ๊บเขาก็จะโยนไอ้กล่องกล่องนึงนะคะที่ส่งไปซื้อแถวท่าพระจันทร์เนี่ยนะคะเหรียญเหลือนบ้าบอคอแตกถูกๆนะยี่สิบสามสิบบาทนะคะให้กลับมาหนึ่งอัน คอยเนี่ยก็ได้หลายโพดค่ะโยนลงไปในตะกร้านะใต้ใต้โต๊ะเครื่องแป้งนะคะเป็นตะกร้าตะกร้าเลยค่ะนะคะสมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากดิฉันคิดว่าการจัดงานนั้นนะคะแล้วก็เงินเนี่ยเขาจะเอาไปมอบให้การกุศลโรตารี่ซอนต้าไลออนอะไรต่อมีอะไรนะคะดิฉันก็คิดแค่ว่า ดิฉันได้มีการบริจาคแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำมาหากินพอจะคืนทุนให้กับ คนที่เขามีปัญหาเรื่องยากไร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีองค์กรทำเราก็ทำอย่างนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปเอาหน้ากับเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดิฉันไม่รู้จะเอาไปทำไมและดิฉันก็ไม่เคยเก็บ ไม่เคยเก็บใบเสร็จและดิฉันก็ไม่เคยขอเครื่องราชนะคะแต่มีอยู่ปีนึงนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์ เขาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เขาก็จะสร้างอนุสาวรีย์สองรัชกาล รู้สึกว่าไม่ใช่อนุสาวรีย์สองรัชกาลสิอนุสาวรีย์ของ พ่อกับแม่รัชกาลที่เก้านะคะอยู่ที่นั่นเพราะเขาบอกว่าพ่อนี่เป็นอะไรนะคะสมเด็จพระชนกนี่เป็นอะไรเกี่ยวกับการสาธารณสุขอะไรประมาณนั้นนะคะ ดิฉันก็เลยบริจาคเงินตอนนั้นนะคะร่วมสร้างตรงนั้นเนี่ยนะคะเพราะคุณหญิงก็บอกมาอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกดิฉันจะให้ไปหกแสน คุณหญิงก็เลยทำเรื่องขอเครื่องราชให้อ้อก็เล่าให้พี่น้องฟังค่ะว่าไอ้เรื่องเครื่องราชเนี่ยนะคะเดิมทีเนี่ยเครื่องราชเนี่ยเขาจะได้ก็คือเหมือนกับเอ พวกข้าราชการตำรวจทหารยศสูงสูงสูงนะคะผัวเนี่ยทำมาจนถึงตรงนั้นเมียได้เป็นคุณหญิงก็ได้เครื่องราช ต่อมาก็จะมีเครื่องราชอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็คือเครื่องราชได้ตามอัตโนมัตินะคะคือลำดับขั้นแบบนี้จะได้ เครื่องราชอันดับที่สอง ก็คือพระราชทานให้กับใครมีคุณงามความดีอะไรก็ว่าไปนะคะแต่เสร็จแล้วสองอันนี้สงสัยเงินทองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยมีอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่ดาจำได้อะไรในเครื่องราชนะคะ เอ่อปฐมมาภรณ์เอ่อช้างเผือกปฐมมาภรณ์มงกุฎไทยอะไรนะคะสุดท้ายก็มีอีกอันหนึ่งนะคะเพราะจะตบทรัพย์คนคือใครเข้าไปบริจาคบริจาคบริจาคมากๆเข้านะคะก็จะได้แต่ชั้นห้าสี่สามสองหนึ่งเป็นคุณหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าดิเลกคุณากรนะคะนั่นแหละค่ะอีฉันได้ดิเลกคุณากรมาอันหนึ่ง ระดับสี่นะคะแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาค่ะเคยไปติดแอร์ให้วัดบวร เขาก็ให้เครื่องราชอดีตสามีมานะคะชั้นห้าแล้วพอข้ามปีมาก็บอกว่าเฮ้ยสามีเอาเลื่อนชั้นสี่ไหมแล้วเราเอาชั้นห้าบอกกูไม่ได้อยากเป็นคุณหญิงกูอยากเป็นดาราตุ๊กตาทองเล่นหนังเล่นละครแล้วเล่นได้จริงเล่นได้สมบทบาทเล่นได้ทำให้คนเขาชอบ กูได้ตุ๊กตาทองกูภูมิใจแต่เครื่องราชเป็นคุณหญิงกูไม่อยากเป็นคุณหญิงแต่ตอนนั้นพูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนหนึ่งหนึ่งสองดังนั้น ดิฉันก็พูดแค่ว่าเออดิฉันอยากได้ตุ๊กตาทองมากกว่าค่ะ ไปดูบทสัมภาษณ์ได้เลยค่ะเมื่อก่อนเคยพูดแล้วยังไง ก็เลยบอกว่า เนี่ยแหละค่ะการที่วันนี้เนี่ยนะคะ เข้าไปรับ ขนาดลูกนะคะลูกหลานพี่น้องใครต่อมีใครนะคะวันเกิดเนี่ยก็หลอกให้คนเข้าไปเอาไปถวายนู่นนี่นั่นโน่นแบบนี้ตลอด ในอดีตมันเหมือนกับว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอะไรของของสถาบันที่เขาสร้างสร้างภาพอะไรขึ้นมาให้เราเนี่ย หลงอยู่ในนั้นบางคนก็หลงอยู่ในนั้นบางคนต้องรู้อยู่ยิ่งคนทำมาหากินแล้วนะคะเขาเรียกว่าภาษีสังคมค่ะและเป็นภาษีสังคมชั้นสูงที่ถ้าเผื่อใครจัดงานใครบอกให้ทำนะคะปฏิเสธนะมึงเนี่ยนะโดน ปูนป้ายหัวเลย ธุรกิจมึงอะระวังให้ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งหนึ่งซึ่งที่พี่ดาจะบอกก็คือ นอกจากกษัตริย์วชิราลงกรณ์จะเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกแล้วนะคะ วันนี้ ซี พี นะคะคือบริษัทที่จัดจำหน่ายสินค้าเกษตรอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะคะ รวยอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกันแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็รวยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะแต่เพิ่งมีคลิปเปิดโปงออกมามีเอกสารหลักฐานเดี๋ยวจะโพสต์เข้าไปใน หลังจากทำ Facebook Live นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วพี่ดาอยากพูดอะไรอีกอ่ะวันนี้ อืม อ่า สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆก็คือ เราได้เห็นแล้วค่ะว่า เราได้ทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มานะคะกับการต่อต้านเปิดเผยสู้ทะลุฟ้าออกมาก็เพื่อเราจะบอกว่าหนึ่ง เราจะไล่รัฐบาลประยุทธ์ออกไปสองรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยคือรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะคะเราจะยกเลิก เราจะยกเลิกบางมาตราแก้ไขหรืออะไรก็ตามนะคะทำให้มันเป็นประชาธิปไตย อ่ะอันที่สามสำคัญที่สุดคือปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้จะอยู่ร่วมกับประชาชนได้นั่นคืออะไรก็ตามที่คุณอยู่เหนือรัฐธรรมนูญคุณจะทำไม่ได้ ก็เกิดการปฏิเสธเกิดการออกมาต่อสู้อย่างยาวนานของเราในช่วงปีหกสาม หกสี่แล้วเป็นยังไงคะเราก็เจอคอฝอคุมฝูงชนนะคะที่ ออกมา ยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางกระสุนจริงมีทั้งเจ็บทั้งตายเนี่ยนะคะดังนั้น วันนี้ ก็ต้องบอกเขาว่า สิ่งที่เราทำนะคะเมื่อเราทำออกมาสู้แล้วก็มีน้องๆสู้ทะลุแก๊สอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะเราได้รู้เรียนรู้แล้วว่าเราจะต้องสู้อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ เราจะต้องทำไอ้ข้อสามเนี่ยคือข้อที่สำคัญที่สุดเพราะประเทศนี้ขณะนี้ปกครองโดยระบอบเผด็จการราชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราชศักดินาเบ็ดเสร็จไทยเฮียไทยหรือประเทศนี้ปกครองโดยระบบเผด็จระบอบเผด็จการกษัตริย์วชิราลงกรณ์ ดังนั้น เราจะต้องต่อสู้ในข้อที่สามเนี่ยแหละค่ะคือเราจะทำอย่างไรให้รู้ว่า ประเทศนี้เป็นของประชาชนเราจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็ทำของเราไปนะคะและเราก็จะทำในจุดที่เรียกว่า มันจะทำอะไรเราไม่ได้นั่นก็คือ เห็นไหมคะเราก็ลุกขึ้นมาต่อต้าน กูไม่ยืนล้อเคารพ เพลงสรรเสริญในโรงหนัง เพราะว่าทำไมอ่ะมึงต้องขึ้นป้ายมาว่า ให้ทุกคนยืนขึ้นถวายความเคารพ ให้ความเคารพนี่มันเคารพโดยโดยการยืนขึ้นมานี่นะแปลว่าเคารพแล้วเหรอในใจด่าชิบหายวายป่วงหรืออะไรยังไงรู้หรือเปล่าถูกไหมคะแต่ในอดีตนะคะเขาเรียกว่ามันเป็นวัฒนธรรม เสงเคร่งของเจ้า และก็บังคับประชาชนกดหัวด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่เมื่อเราได้ศึกษาแล้วนะคะว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง เขาก็ทำกันและแล้วในที่สุดวันนี้นะคะ การยืนเคารพ เมื่อเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นไม่มียังไม่พออย่างนี้ด้วยค่ะชูสามนิ้วออกมามีคนถ่ายเห็นในโรงหนังด้วยนะคะส่วนไอ้คนที่ดัดจริตกระแดะกระแดะจะมาพูดอะไรอย่างนั้นนะคะ อาจจะโดนเขาเรียกอะไรนะฮะ หลังมือนะคะหรือส้นทีนนะคะเหมือนไส้มาส่งเสียงอะไรแต่ไม่อะไรมาปลุกระดมให้คนไปหลงรัก รักได้เหรอคะรักไหวเหรอคะเห็นไหมคะว่าวันนี้ซีโนแวคสองเข็มแอสตราเซเนกาบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยมันเอาไม่อยู่จนกระทั่งวันนี้เนี่ยโอไมครอนอะไรนะฮะ เดลต้าโอไมครอนรวมกันสารพัดอย่างเนี่ยค่ะดังนั้น ก็ต้องบอกเขาว่า สิ่งที่เห็นนะคะจากการเกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือแล้วก็ภาพนะคะภาพสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์พระราชินีเงี้ยติดมันแม่ทุกเสาไฟทั่วประเทศนะคะยังจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะยามเฝ้าประเทศอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลยแล้วอย่างนี้เป็นไงคะตอนนี้เนี่ยมันก็เกิดมือมืดนะคะเผาแล้วก็บอกว่ารูปที่มีอยู่ทุกบ้านจะรวยหรือจนจะใกล้ไกลเนี่ยเนี่ยพี่เบิร์ดร้องเอาไว้นะคะแต่ รูปที่มีอยู่ทุกบ้านมันน่าจะเป็นรูปพ่อแม่เรานะคะดังนั้นรูปเหล่านั้นในอดีตมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วค่ะที่เกิดการทุบ แตกโยนแตกแล้วก็ไปทิ้งในถังขยะเต็มไปหมดนะคะทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ชายขอบในตะเข็บจังหวัดต่างๆที่อยู่ไกลหน่อยนะคะที่มันไปจับมือใครดมไม่ได้ และแล้ว วันนี้นะคะรูปภาพขนาดหน้าอะไรนะหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไม่ ไม่มาหลายที่ ไม่มาทุกที่เลยนะคะมึงอยากมึงมึงอยากเอาภาษีของประชาชนไปทำอย่างนั้นถ้าเอาเงินตัวเองไปทำก็ทำไปเถอะนะคะแล้วก็จะทำยังไงให้คนรักอย่างแท้จริงนะคะไม่ใช่รักที่ถูกบังคับนะคะ รักบังคับไม่ได้ค่ะเอาล่ะตรงนั้นวันนี้ก็ถึงจุดอีกนะคะว่าเกิดการบอกว่า จะไปรับปริญญาทำไมรับพระราชทานปริญญาทำไมในเมื่อเราเรียนจบมันเนี่ยสมองของกูแท้ๆกี่หน่วยกิตทำเกือบตายแล้วพอรับปริญญาเนี่ยนะ เราก็อยากรับกับอาจารย์ที่สอนเรานะเรารับออกไปปุ๊บเออนี่อาจารย์สอนเราวิชานี้นะคณบดีของเราเออเป็นคณบดีที่ดีมากดูแลหลักสูตรที่มันไม่ใช่โง่เง่าเต่าปูปลาหลักสูตรหาอะไรก็ไม่รู้นะคะอย่างเภสัชนะคะให้ท่องรากไม้นะคะท่อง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 ตกวิชารากไม้เนี่ยก็ตกซ้ำชั้นได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรแบบนั้นนะคะ ดังนั้น ก็เลยเกิดกระแสตั้งแต่ปีก่อนนะคะว่า จะปฏิเสธไม่เข้ารับปริญญา แล้วก็ไปรับทีหลัง วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมลูกหลานเรานะคะที่มหาลัยเชียงใหม่ ได้มีองค์กรของ นักศึกษาออกมาบอกแล้วค่ะว่าจะไม่รับเสด็จจะไม่ส่งเสด็จจะแอนตี้เรื่องนี้และก็ไม่เข้ารับปริญญา และก็สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วออกมาก็คือขณะนี้นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย คนที่ปฏิเสธไม่เข้ารับปริญญาในไม่เข้ารับพระราชทานปริญญาปีนี้นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ยังยืนยันที่จะไปรับเนื่องจากว่าไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะคะแต่ขณะนี้เนี่ย จะรับหรือไม่รับก็ช่างนะคะ <laughs> คนที่จะไปพระราชทานปริญญาเนี่ย เขาไม่ได้ไปแล้วนะคะยกเลิกละเขาไม่ไปละนะคะคุณสิรินธรเขาไม่ไปละ เรื่องรับปริญญานี่ก็เหมือนกันค่ะมีเกร็ดเล่าให้ฟัง ในอดีตนี่นะมันกลายเป็นค่าใช้จ่ายของทุกคนเรียนจบแล้วนะคะต้องลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะได้รับรูปที่รับปริญญานะคะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวต้องมีเอ่อเขาเรียกอะไรพิธีการอะไรต่อไม่ได้นะคะนั่นแหละค่ะมันก็ชาร์จเอาแต่แต่ละคนนะคะคนละเป็นกี่พันบาทเงี้ยนะคะนะคะแล้วก็ตื่นเช้าแหกขี้ตาแต่ตีสี่ต้องแต่งตัวให้สวยต้องแต่งตัวให้ถูกกฎระเบียบหาเหี้ยอะไรมันนะแหวนก็ใส่ไม่ได้ต่างหูก็ใส่ไม่ได้แต่อีกบรับใส่เว้ยแต่งตัว เวอร์วังอลังการได้นะแต่พวกเราเนี่ยนะถูกจับถอดค่ะนะคะใส่ไม่ได้ต่างหูก็ไม่ได้แหวนเหวนไม่ได้นาฬิกาเครื่องประดับใส่ไม่ได้เลยเข้าไปในนั้นก็เข้าไปนั่งตั้งแต่ กี่โมงแล้วมาพระราชทานกี่โมงไม่รู้นะคะกว่าจะพระราชทานเสร็จ หกเจ็ดโมงเย็นทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ด้วยความว่าปวดฉี่จะฉี่ราดก็ออกไปไม่ได้ต้องนั่งอยู่ในนั้นน่ะนะคะพ่อแม่พี่น้องก็นั่งดูจอทีวีข้างนอกด้วยความชื่นชมลูกหลานนะคะทั้งทั้งที่จริงๆนะชื่นชมลูกหลานกลับไปกอดที่บ้านก็ได้นะคะเพราะว่า เสียเงินเสียทองดูแลลูกหลานด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของพ่อแม่เรา และเราก็เรียนหนังสือเพื่อที่จะเอาไป ต่อยอดในการทำมาหากินนะคะแต่ในอดีตต้องเสียเงินอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าประเพณีมันหายไปนะคะเราก็จะต้องไม่ต้องเสียเงินเสียทองแบบนี้อีกซึ่งมันก็คือหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อแม่เราหรือใครที่เรียนจบโดยที่ตัวเองก็ต้องทำมาหากินไปด้วยเลี้ยงตัวเองเนี่ยนะคะก็จะได้ไม่ต้องเสียและที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วค่ะว่า ในประเทศไทยเราได้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในเรื่องเหล่านี้ที่มันเป็นประเพณีที่มันเป็นวัฒนธรรม กษัตริย์นะคะได้ฮ่าเพราะฉะนั้นขอแสดงความชื่นชมกับ ชาวมชนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าพี่ดาอยากพูดเรื่องอะไรบ้างอ้อ อยากพูดเรื่องเพื่อไทยก้าวไกลนะคะ เพื่อไทยก้าวไกลคือพรรคการเมืองที่เรามั่นใจว่าเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยดังนั้นพี่ดาใฝ่ฝันนะคะในอนาคต เราจะมีการเลือกตั้งเมื่อเราได้ระบอบประชาธิปไตยก็คือเรามีเดโมแครตรีพับลิกัน ประเทศไทยก็คือเพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็จะมีกี่พรรคให้ประชาชนเลือกก็ได้แต่ทุกพรรคเขาจะเป็นพรรคประชาธิปไตยหมดแล้วประชาชนจะเลือกที่นโยบายหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วก็มาเป็นรัฐบาล แต่มาวันนี้นะคะรัฐธรรมนูญหกสิบเราจะต้องแข่งขันทั้งพรรคเพื่อไทยก้าวไกลและไอ้พลังประชาเฮียและก็พรรคภูมิใจ ภูมิใจสัตว์สุรินทร์ บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ มันเข้ามาสู้เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรนะขี้โกงแล้วก็จะ เป็นต่อไปแทน รัฐบาลชุดเฮียเนี่ยค่ะดังนั้น ต่อสู้คิดให้ดีค่ะ นะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะอยู่ในโลกนี้ โดยที่ ใครก็ตามนะคะ จะรวยด้วยฝีมือตัวเองไม่มีใครว่า แต่ถ้ารวยบนความซวยของคนอื่นบนความทุกข์ของคนอื่นนะคะพวกเหี้ยพวกนี้มันจะต้องรับกรรมนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะ ได้ยินคำนี้ชอบมากค่ะ เสรีไทยไฟเย็นรายการเสรีไทยไฟเย็นเขาบอกว่า รัฐกษัตริย์โจร <laughs> โอเค พี่น้องคะ วันนี้พี่ดาขอ Facebook Live สั้นๆ แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหนาวมากมือเย็นมากเลยค่ะ เอ่อขณะนี้น่าจะเป็นศูนย์องศาแล้ว ถ้าศูนย์องศานี่มันจะต้องเป็นลบห้าลบหกแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้ยังเป็นสององศานะคะ แต่ตอนนี้มันแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่มันลงเร็วมาก คืนนี้ก็จะติดลบ แล้วก็วันนี้ก็สลัวสลัว ถ้าคืนนี้มีฝนตก พรุ่งนี้ก็มีหิมะอีก แล้วก็จะมาถ่ายหิมะให้ดูนะคะ ไม่มีคนบนฟ้า ไม่มีความศรัทธา ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน โอเค บ๊ายบายนะคะ สู้ๆค่ะ เพื่อเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ เราเข้าใจตรงกันค่ะ หลักประชาธิปไตยห้าข้อ อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนชาวไทย มีเสรีภาพบริบูรณ์ มีความเสมอภาคทั้งความทั้งทางกฎหมายและโอกาส กฎหมายต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายและอำนาจในการบริหารประเทศต้องมาจากประชาชนห้าข้อนะคะ เราเข้าใจตรงกันค่ะ พี่น้องเจ๋งมากค่ะอ๋อ I love you ค่ะ เอาละค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปทักทายใน Facebook นะคะ เพราะว่าทักตรงนี้ตอบตรงนี้ไม่ได้หนาวเกิน